วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะคะคาเฟ่นะคะร้านกาแฟที่บรรยากาศดีมากๆนะคะวิวสวยเหมือนอยู่ในป่าเลยนะคะแต่ที่จริงแล้วที่ที่เราไปวันนี้นะคะที่เราพามาชมวันนี้คืออยู่ในเขตอำเภอเมืองนะคะจังหวัดนครพนมนะคะอยู่ที่ตำบล นาราชควายนะคะจะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหนจะมีมุมถ่ายรูปบรรยากาศดีๆอาหารและเครื่องดื่มก็รสชาติอร่อยกลมกล่อม เข้ากับบรรยากาศมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยค่ะ